และแล้วเวลาอันสมควรก็มาถึง
สวัสดีครับ
ที่จะให้เด็กๆแกะกล่อง
เอ้าขอโทษกระเป๋า
ทิ้งเลย
กระเป๋าพ่อเองลูกมา
เลยมาเลย
กระเป๋านั้นก็แกะเลยเหรอ
เกะเลยมันมีเลยบอกดูคนนี้
ไม่มีอะไรหรอก
พอซื้อนม
อย่าเสียเวลาแกะเลยของผม
เติงเดียวกี่กันนะสวยอีน่าจูแกะทีเลยเก
เดี๋ยวมามา
เอานี่นี่มีดเอานี่
เดี๋ยวดู
เอิร์ธดูนี่ให้แม่หน่อยเอิร์ธแม่จะไปเยี่ยวเนี่ย
อ่ายืนมอบก่อนยืนมอบก่อน
อันนี้คือกดนะเอาไว้นอนในป่านะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด Channel นะคะ
นี่นี่ใช่นี่ใช่นี่
นะเอาตั้งเลยนะ
เดี๋ยวประกอบมอบทางการนะครับผม
โอ้โหสี่สี่
ขอบคุณค่ะเด้อไกเดอร์ชาวเฮียเติงเด้อ
อ่าน่ารับเร็ว
เพิ่มเพิ่มลุยกล้องให้เพิ่มลุย
อืมเรียบร้อย
ครับผม อันนี้จาก เอฟ ซี นะครับผมที่ส่งมาให้นะครับ
โอ้แม่ไอจังเสือไอจังเถอะ
โอเค
อายังกว่า
ก็มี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 ใครบ้างส่งมาหรือเปล่า
ไม่รู้อะไรคน
เอาเอาบอกบอกชื่อก่อนได้ไหมเผื่อท่านรอฟังอยู่ว่าของจากไหนมาถึงหรือเปล่ายังไงเอาคุณไล่ทีละ
อ่านเลยเจ้าก็อ่านทีละอย่างเลย
มีกล่องล่างสุดของคุณแม่วารุณี
ชี้ชี้
มีครับ
กล่องล่างสุดกล่องใหญ่
กล่องแฟดเนี่ย
ครับผม
ส่วนส่วนกล่องอีกหลาย ๆ กล่อง
อันนี้นี่นายเป็นคนที่
อ่า
คนดี
ฮะ
คนจะคนดี
โอเค
คน
น่าจะเป็น เอฟ ซี คุณคุณแมวเนาะ
คุณแมวคุณแมวนะเราเราเราไม่บอกชื่อหรอกคุณแมว
อ่า
คุณแมวก็มา
คุณแมวแล้วก็ อันนี้ล่ะลังนี้
น่าจะใช่เหมือนกัน
ผู้ส่งนะผมน่าเป็นบริษัทเนาะ electric นี่ไฟฟ้า
คือคุณแมวใช่ไหม
ไฟฟ้าครับผม
อ๋อโอเคอุปกรณ์ไฟฟ้า
คุณแมวหมดเลย
และข้างล่างจะเป็นไม้ระแนงเป็นอะไรนะเจ้าเดียวกันเลยเหรอโอเคเอาเอาเอาตามนั้นลุยลุย
เราจะไม่บอกว่าพออะไรนะ
อืม
โอเคเลย
อ่ะมาลุยกันผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเพราะว่าต้องต้องปรากฏในป่าตรงนั้นนะเขาป่าค่อยว่ากัน
เป็นกระบัง
อ่ะพลอยแกะเอง
เก๋เก๋ไปช่วยเก๋
แกะลองแกะดู
แกะดูลูก
โอ้
ดูว่าคืออะไรมั่งมีอะไรมั่ง
โอ้ย
ตอนนี้นะฮะเราก็มาลุ้นของกับน้องๆนะครับว่า
เฮ้ย
นะครับมีอะไรมั่งที่นะครับ
เดี๋ยวอันนี้ส่ง
ผู้ใจดีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับผม
บ้านสามพี่น้อง
อืม
ดีใจด้วยดีใจด้วย
อะไร
กล่องแรกคืออะไร
มาม่าโอ้
โว้พี่เบา
ดีใจไหมเฮ้ยเดี๋ยวสามกล้องครับมาม่านะครับผม
นี่ก็
โอเคนะครับผมโอ้ตู้ไฟฟ้าตู้ไฟ
ยอ
โหนี่คุณแมว
อะไรนั่นน่ะ
อันนี้เป็น
ตู้ไฟ
อุปกรณ์ไฟฟ้าครับผม
อุปกรณ์ไฟฟ้าเต็มเลย
กล่อง safety ไฟฟ้า
ปลั๊กตู้ไฟนะครับผมยังดีนะครับผมเนี่ย
กล่อง control ไฟฟ้า
ครับผมเดี๋ยวพี่บอกว่าขอแนะนำด้วยเดี๋ยวขอดูก่อน
อ่า
นี่เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับผม
consumer cut เนาะเป็นชุดอ่า
สกิป
ตัวป้องกันไฟช็อตไฟดูดเป็นตู้ circuit
เป็นกล่องรุ่นใหม่
นะไฟฟ้า
อัต
อ๋อยอ
แบบ
อัตโนมัติ
สวยเลย
อัตโนมัติใช่ไหมจะพูดอ่ะ
ถูกใจพี่บ่าวเลยตัวนี้จำเลยนะครับ
จะมีมีลูกอ่ะ
งานไฟเราได้ชุดนี้เราสวยเลย
อ๋อ โอเคถูกต้อง
นี่ไง
อ่าลูกเป็นเซตแล้วพี่โอ้โห
ถูกไหมครับถูกต้องครับผม
ยกเซตแล้วนะครับมีลูกมีมีตู้
แต่ว่ามันถูกต้องถูกต้องผ่านผ่านครับผ่าน
นะครับ
เป็นระบบ
แล้วก็ม
ครบเซต
ระบบ safety
ีปลั๊กพวกสวิตช์เนาะผมบล็อกเนาะ
อ๋อไหนไหนพี่ขอดูหน่อย
นี่
ให้ช่างไฟดูหน่อย
ปลั๊กสวิตช์บล็อกครับผม
อ๋อมีบล็อกมีเป็นเซตเลยโอ้เป็นเป็นเป็นปลั๊กเป็นหลอดไฟ
ชุดบล็อก โอ้นี่เขาเขาทำเป็นเซตอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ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 
นี่นี่นี่ เขาทำเป็นเซตแบบนี้มาเลย
อืมโอเคโอเค
ก็คือเป็นตัวของมัน
ไฟ
เดี๋ยว
เองเลย
ชุดเราเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลงมือวันนี้ยังไม่ลงมือ
อ่าอ่าเก็บไว้ก่อนแยกไว้ก่อนโอเค
ไอ้น้องเก็บในห้องเลย
เอากล่องไม้กล่องไม้
เราเราไปซื้อสายไฟมาก่อน
เก็บไว้ในห้องทำงานเลย
อ่าเก็บในห้องเนาะ
อือฮึ
อ่ามาม่า
เก็บ เก็บในห้องตอนนี้เดี๋ยวเก็บตอนนี้ไป
อ่า
มาม่ากี่กล่องมาม่ากี่กล่อง
ไปแล้วสองอย่าง
มาม่าสองกล่อง
มาม่าสองกล่องใหญ่
เอาไปนะ
มาสองรางใหญ่นะครับเอา
อันนี้ไม่ต้องเกะก็ได้ เป็นไม้ระเนงเออเอาไว้
อันนี้เลยเนาะ
เป็นไม้ระเนงอ่าโอเคเราเห็นอยู่
ข้างๆนี้ก่อน อันนี้เนี่ยไม้ระเนงตัวนี้เนี่ยมันมันทั้งหมดมันร้อยยี่สิบแผ่น แต่ว่ามันมาก่อนเจ็ดสิบแผ่น
อ๋อ
อ่า
มันยังมาไม่ครบ
อ่าเฮ้ยมันมันมาก่อนห้าสิบแผ่น
น้องน้อง น้องอยากรู้ว่านี่คืออะไรเฉลยป่ะ
อ่าเฉลยเลย
อันนี้เหรอ
อ่าอยากรู้ไหมรู้ไหมรู้ป่ะรู้ป่ะยกมือยกยกมือยกมือยกมือ
อันนี้
ยกมือสิยกมือยกมืออยากรู้ป่ะ
พี่พี่พี่ยกมือ
อยากรู้อ่ะ
เดาเดาได้เดาได้เลย
อารมณ์คงแบบยกมือกันหมดอะ
เดาสิ นี่คือผ้าม่าน
อ่า
เออม่านติดหน้าต่าง
ผ้าม่าน
ไหนดูก่อน
เออไปเก็บไป
ผ้าม่านสามตัว
สีอะไรสีอะไร
ไปเก็บเลย
ไปเก็บ
เออไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวติดตั้งให้
เอายังไม่ดูเลยว่าสีอะไร
ตั้งให้
อันนี้คือตัวข้างนอกมัน
เออเดี๋ยว
ถ้าถ้าแกะแล้ว
เฉยๆ
ต้องเซอร์ไพรส์อีก
มันมันมันจะฝุ่นมันจะเลย
อ๋อ
เอาเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์อีก
โอเคโอเคเอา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 
เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน
นะครับผม
เอาแล้วเนี่ยเก็บแยกออกเหลือลังสุดท้ายไฮไลท์
ไม่แล้วเนี่ย
เอามามันคืออะไร
นั่นหนักเอาหนัก
น้องพลอยจับเลย
อ่ะน้องพลอยเป็นคนเปิดเลยลูกกองนี้ลูก
นะอันไปมาของแม่วาตรงนี้มา
อ่ะ
มาพลอยกับเพชรมาแกะเลย
คุณแม่ว่าตรงนี้
โครงการส่งมอบเออไม่บอกโอเคเออ
อ่ะพลอยกับเพชร
อ่ะลูกมาลุยเลย
อ่ากินเลย เอากินกินเลย อืม
ตอนนี้ก็เป็นลังสุดท้ายนะครับของ
ไปขอบคุณแม่วาตรงนี้นะผมที่ สนับสนุนเรามาตลอดเนาะ
อือฮึ
ขอบคุณมากมายนะครับผม นี่ปากกานี่นี่ เออนะ อืม น้องน้องเพชรก็มองอย่างตาตั้งโอ้โอ้
อู้อะไรล่ะอู้อย่างเดียวเลยลูกพี่เลย
อะไรนี่มาหรือเปล่า
โอ้
ไม่ใช่
ผ้าปูเหรอ
เฮ้ย
โอ้
กระเป๋า
โอ้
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 โอ้ย
ผ้าห่ม
ผม
ผ้าห่ม
โอ้
ยกขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยผ้าห่ม
ผ้าห่มสามชุด
นุ่มนุ่มเลยดูจับนุ่มเลยเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยคนละผืน
โอ้ย
ย
เลย
โอ้ยเฮ้ย
า
อ้าย
โอ้ยมันใหม่เลยนะใหม่เลยนะ
จะหนาวแล้ว
สวยเลยสวยเลยสวยเลย
ผ้าห่มอันใหม่นะเอฟ ซี
ดูมัน
อันนี้น่าจะเขาแถมกระเป๋ามาด้วยนะเวลาซื้อมา
หอมเลย อ๋ออ๋อเป็นเป็นเป็นเซตเลยโอ้โอ้โอ้
เออ ไป
ก่อนนะ
เอา
เออสวยนิ่มนะดูผ้านิ่มมากเลย
อืม
มัน
ดูผ้าไหนดู
ฝุ่นฝุ่นมันจะโดนหรือเปล่าเรายัดใส่เหมือนเดิมเลย
เอาไอ้กล่องเห็นกล่องเนาะ
อืมอ่ะอ่ะ
โอเค
นะใส่ใส่เหมือนเดิมดีกว่า
สุดยอด
อันนี้แค่เบื้องต้นนะบอกแค่เบื้องต้นนะยังมีเยอะแยะที่แม่แม่มา
อ่า อ่า
โอ
เดี๋ยว
้
ตอนต่อไป
ดีใจกับน้องๆจริงนะ
ครับผมโอ้โห
รถเราไม่สามารถขนมาครั้งเดียวได้
นิ่มมากนะนิ่มมากเลย
เออผ้านิ่มเว้ย
เหมือนที่บ้านผมเลย
ผ้าผ้าห่มสามผืน
โอ้ เหมือนที่บ้านพี่บ่าวแต่ว่าสีอาจจะแตกต่าง
เออสีบอก
ที่บ้านพี่บ่าวอาจจะสี
สีลายและเนื้อผ้า
สีบอกเลยเลยเลยนะ
พี่บ่าวออกจะออกสีแบบ
โอ้ครับผม
เข้าไป
ก
สีสีแบ็บเป็นพื้นที่
สรุป
อ่า
แกะครบหมดแล้วเหลือเหลือของข้างในจะเป็นพวกอ่า
อือฮึ
อ่าไอของเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกเนี้ยเรายังไม่ยังไม่ได้แกะ
ไหน
กล่องเล็กๆอะเหรอ
กล่องเล็กๆ
มาเลยแกะเลย
เดี๋ยวคิดหน้าคิดน้ำเยอะแล้ว
ไม่เผื่อท่านอยากดูว่า
หกเก้าแล้วเนี่ย
อ่ะเจ้าของที่ท่านส่งมาเนาะเขาก็อยากรู้ว่าของมาถึง
กล่องพวกนี้
เออของมาถึงหรือเปล่าครบถ้วนไหมเวลาท่านสั่งของน่ะ ดูด้วยกันไปเลย
พวกไม้ระแนงพวกอะไรข้างในไม่ต้องแกะเราก็เห็นแล้วไง
อืม อืม
แต่พวกเนี้ยมันน่าจะเป็นอ่าอุปกรณ์ที่เราต้องทำประตูบ้านให้น้องเพราะเขาเขียนเอาไว้อยู่
อืม อืม จากไหนจากไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
ยังไง
นี่ออกครับออกได้
อ๋อ
หรือว่าสบายดี
หูช้าง
อ่า
บูธประตู
ตัวนี้น้องตัวนี้มีประตูกั้นเนาะ
บูธประตู
อ๋อโอเค
เสาครับผม
อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นตาแมว
ผมมีตาแมวด้วย
มีผมยังไม่ได้ติดตั้งเลย
รู้จักเปล่าตาแมวรู้จักเปล่าตาแมวรู้จักเปล่า
นี่
ไม่รู้เหรอพี่ไปส่องไง
พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
พี่ก็พี่รู้เหมือนกันนะ
พี่บ่าวรู้จักแต่ตากบ
นี่ตาแมว
อันนี้เป็นตาแมวสองห้อง
อ๋อ
เอาเกให้น้องดูหน่อย
อืม
เป็นไงเออ
ต้องให้น้องส่องตอนเสร็จเลย
นี่ไง
ส่องตรงนี้เลยก็ได้อ่ะส่องเลยก่อน
เวลาส่องคนข้างนอกไงนะให้น้องส่องดูก่อนดิเป็นไง
เสร็จแล้วก็จบคลิปแล้วก็มาให้นะ
นครเจ๊เดินเอาส่องดูส่องดูส่องดูเอาไปส่องข้างในห้องส่องดูข้างนอกห้องไงให้น้องส่องด้วย
คือส่องจากข้างในดูคนข้างนอก
เออเวลาคอนโดเคยเข้าคอนโดเปล่า
ไม่เคยค่ะ พี่ก็ไม่เคยบอกเข้าไป
พี่ก็ไม่เคยเหมือนกัน
อ่ะสรุป
เออ
ของข้างในก็มีอ่าที่มันเหลือก็เป็นกล่องเหล็กแล้วก็กล่องไม้ระแนงต่างๆ ที่ยังไม่ได้แกะเราเห็นอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
โอเค แล้วก็มีอีกอยู่บ้านประมาณ
ร้อย
ประมาณ
ร้อยกว่าชุด
ไม่ถึง
เต็มคันรถ
เออเต็มรถอะ
ของที่ยังไม่ได้แกะอยู่บ้านนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยแพทเอ้ยมานี่หน่อยขอบคุณท่านหน่อยเร็วขอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนลูกเร็ว
เอาไว้ไว้สวยแล้วเร็วไว้สวยเร็ว
พูดไม่เป็นก็ขอบคุณท่านไหว้ขอบคุณท่านหน่อยอ่ะขอบคุณครับ
ไว้สวยน้องแพทไว้สวยไว้ใหม่ดิ
ฮะ
ไว้ใหม่ดิเออไว้ต้อง
ดูพวกเราขนาด
ต้องมือไม้อ่อนนะ
ดีใจเออต่อไปก็ตั้งใจเรียนเนาะอยากตำรวจก็ให้เป็น
ตั้งใจเรียน วันนี้เจ็บท้องพรุ่งนี้เจ็บท้องอีกนะ
น้องสาเหตุที่น้องไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้น้องเจ็บท้อง
ใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรนะกินยากินอะไรก็เดี๋ยว หาย
ครับผม
อืม
โอเคเนาะ
ครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ตามนั้น ครับผม
ที่เมตตาเด็กๆทั้งสามนะครับ
ครับผม
นะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปครับผมสาธุ
ครับโอเคฮะคลิปนี้เอกกี้ซียูสวัสดีครับ บ๊ายบาย